ครับวันนี้ก็จะมาสอนแต่งตัวเป็นนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ก็สำหรับผมนะก็จะแต่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะก็จะใส่พวกถุงเท้าซิ่งรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนแขนเสื้อเนี่ยเราพับรอไว้แล้วมันก็จะง่าย พอใส่พวกนี้เสร็จก็เสื้อทับได้เลย ไปดูกันเลย ครับ ต่อไปก็จะมาใส่รองเท้ากันนะ ก็อย่างแรกเลยใส่ถุงเท้าขึ้นมา ให้มันอยู่ในภาพประมาณนี้ ยังไม่ต้องใส่ขึ้นมาสุดนะ อันนี้ซิ่ง ก็แปะตีนตุ๊กแก ให้มันพอดีกับขากางเกงเราให้มันไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินไป ส่วนวิธีการเอาซิ่งใส่เข้าไปในขากางเกงอ่ะก็แล้วแต่คนว่าจะใส่ยังไงนะแต่ของพี่ใส่อย่างนี้ก็คือ เนี่ยเอาซิ่งยัดเข้าไปจากขากางเกงข้างล่าง บางคนก็อาจจะเอาซิ่งใส่เข้ามาจากตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยยัดขาค่อยยัดเท้าเข้าไปก็ได้แล้วแต่ ก็เอาซิ่งขึ้นมาประมาณเนี้ยประมาณ น่องๆข้างบนแถวๆช่วงนี้นะ แล้วก็พับขากางเกงวิธีพับคือจับ สองฝั่งอย่างนี้นี่สองฝั่ง แล้วก็ รีบไปข้างหลังอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาไอ้นี่ รัดขากางเกงไว้ ก็จะประมาณนี้ ถุงเท้าที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกก็ พับทบขึ้นมาอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้จากนั้นก็ใส่รองเท้า วิธีการร้อยเชือกรองเท้านะ ฝั่งนี้ เรียกว่าข้างเท้าด้านใน ฝั่งนี้เรียกว่าข้างเท้าด้านนอก วิธีการร้อยเชือกก็คือเอาเชือกจากฝั่งข้างเท้าด้านนอกทับ เชือกจากฝั่งข้างเท้าด้านในเสมอ แล้วก็เวลาดึงก็ดึงให้มันตึงทุกเส้น นี่เห็นไหมเชือกจากฝั่งข้อเท้าด้านนอกจะทับกับเส้นที่อยู่ฝั่งข้างเท้าด้านในเห็นไหมทุกเส้นเลย ก็ดึงให้ตึง จากนั้นก็มัดเชือกเป็นเงื่อนพีรอดนะ ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา ส่วนวิธีเก็บเชือกอะแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเก็บยังไงก็ได้อะคือแบบไม่ให้ครูฝึกเขาเห็นในปลายเชือกนี้นะ อาจจะพันสัก 2-3 รอบ อาจจะพันอย่างเงี้ยแหละ พันกลับไปกลับมาสัก 2-3 รอบก็ได้ แต่พี่ก็ เนี่ยรวบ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  รวบเชือกมาแบบนี้พับๆมาแล้วก็ยัดเข้าไป ง่ายดีเร็วด้วย แล้วก็เก็บเชือกดีๆ เก็บยังไงก็ได้อะให้มันไม่เห็นปลายเชือกอะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ยืนจัดทรงจัดซิ่งให้มัน สวยๆนะ ก็ประมาณนี้ ได้ไหม ต่อไปใส่เข็มขัดนะ อันนี้เรียกว่าสาย อันนี้เรียกว่าหัว วิธีการใส่ก็ วัดรอบตัวเราก่อนนะ พอวัดแล้ว ฝั่งที่มันไม่มีเนี่ย ไม่มีทองเหลืองเนี่ย เอามาใส่กับหัว ดูวิธีการใส่ก็ เห็นไอ้ตัวล็อกนี้ป่ะนะ ก็ง้างออกอย่างนี้ เอาสายเสียบเข้าไป ประมาณนี้ให้มันไม่เลยเนาะ แล้วก็บีบตัวล็อกนี้กลับเข้าไป นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปวิธีการใส่นะก็ร้อยไป นี่ตามกางเกงให้มันครบทุกรู ก็เสื้อก็เอาใส่เข้าไปในกางเกงนะครับ เนี่ยวิธีการใส่ก็ เอาปลายเนี่ยเสียบเข้าไปเลย มันจะมีตัวล็อกเลื่อนๆนี่อยู่นะ เลื่อนมันมาฝั่งทางซ้ายให้สุดเนาะ แล้วก็ดึงก็ดึงฝั่งนี้ได้เลย แล้วก็เลื่อนตัวล็อกมาล็อก แค่นี้ก็อยู่แล้ว นะ ส่วนวิธีการปลดนะครับ ก็จับสายตรงนี้เขม่าพุงแล้วก็ดึง จับหัวด้วย ดึง เห็นไหมมันก็หลุดแล้ว แค่นี้ ครับ ต่อไปพับแขนเสื้อนะ ก็ติดกระดุมให้เรียบร้อย ก็ทำการแบ่งครึ่งมาก่อน นี่ ขีดไว้ให้มันเป็นรอย เราก็จะเห็นรอยกึ่งกลางของเสื้อนะ ก็เอามือล้วงเข้าไป จับเนี่ย จับข้างในกึ่งกลางแล้วก็ เนี่ยพับเข้ามาอย่างนี้นะ ก็จัดให้มันเรียบร้อย จัดให้มันเรียบๆนะ จากนั้นก็พับไปเลย เอา4นิ้วเนี่ยทาบแล้วก็พับไป1ทบ ให้มันได้ระยะเนี่ย4นิ้วเราเวลาเราพับไป1ทบแล้ว ทบที่2ก็เหมือนเดิม พับมา เนี่ย4นิ้วเราทาบลงไป ให้มันได้ระยะพอดีนะ จากนั้นก็พับไปอีกทบหนึ่ง ทบสุดท้ายมันก็จะมาพอดีกับแขนเสื้อที่เราพับไว้แล้วก็ พับมันกลับเข้ามาอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็จัดแขนเสื้อ ให้มันเรียบร้อย ก็ให้มันได้4นิ้วเรานะ โอเค หลังจากที่ใส่รองเท้าแล้ว เอาเสื้อยืดรอใส่เข้าไปในกางเกงแล้ว ใส่เข็มขัดแล้ว แล้วก็จะมาสวมเสื้อกันนะ มันจะมีกระดุมข้างหลังเนี่ยก็ ติดให้มันเรียบร้อยให้มันเหมาะกับขนาดตัวเรา ใครที่ตัวใหญ่หน่อยก็ติดเม็ดข้างนอก ใครที่ตัวเล็กก็ติดเม็ดข้างในนะ ใส่แล้วก็จัดแขนเสื้อให้มันดีๆ มาติดกระดุมให้เรียบร้อย กระดุมก็กระเป๋าเสื้อก็ติดให้หมดทุกเม็ดนะครับ ครับ ต่อไปวิธีพับหมวกนะ ก็ ฝั่งที่ไม่มีตาก็พับเข้ามาอย่างนี้ นะ ให้มันได้ประมาณนี้ แล้วก็เอามาเหน็บตรงบ่าข้างซ้าย ให้ตรงยอดแหลมของหมวกเนี่ยหันเข้าหาคอเรา ประมาณนี้ครับ